เรียนคณะกรรมการการประเมินห้องเรียนคุณภาพทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวนวนันท์ ธงอาสา คุณครูประจำชั้นอนุบาลสามค่ะ ขอเชิญทุกท่านร่วมรับชมบรรยากาศในชั้นเรียนได้เลยค่ะ โรงเรียนชุมชนโนนสมบูรณ์นะคะ จะมีคุณครูประจำชั้นอนุบาลสามด้วยกันสองท่านค่ะ คุณครูพัฒนาพรพลซาและดิฉันนางสาวนวนันท์ ธงอาสาค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นชื่อภาษาไทยค่ะ สำหรับอีกฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษค่ะ ในด้านนี้นะคะก็จะเป็นจำนวนสมาชิกในห้องเรียนของเรานะคะ ก็เด็กๆก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ คนค่ะ แล้วก็คุณครูสองท่านค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสถิติการมาเรียนของแต่ละวันนะคะ เชิญทุกท่านร่วมรับชมบรรยากาศด้านในได้เลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะคุณครูนะคะ แล้วก็จะมี ตารางกิจวัตรประจำวันที่เรา จัดกิจกรรมให้กับเด็กๆแต่ละวันค่ะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์นะคะสำหรับสอน ใช้ในด้าน ไอ ซี ที ค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นสื่อการเรียนการสอนที่เราฝึกให้เด็กๆในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสระภาษาไทย พยัญชนะ ภาษา วันในแต่ละวันทั้งเจ็ดวันนะคะ สี แล้วก็จำนวนตัวเลขนะคะ นี่ก็จะเป็น บอร์ดเกี่ยวกับการติดสื่อแล้วก็กิจกรรมการเรียนการสอนของเราในแต่ละวันนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็น กิจกรรมการทดลองนักวิทยาศาสตร์น้อยที่เราทำจัดให้กับเด็กๆค่ะ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นผลงานของเด็กๆนะคะ ที่เวลาคุณครูจัดกิจกรรมเสร็จแล้วก็จะนำผลงานมาให้มาติดให้เด็กๆได้ดูนะคะใน ชื่นชมผลงานของตัวเองนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมฝึกทักษะสำหรับให้เด็กๆได้ฝึกทักษะของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทักษะในด้านการใช้ชีวิตประจำวันก็จะเป็นการติดกระดุมเสื้อค่ะ ให้เขาได้ ทดลองทำเองนะคะ นี่ก็จะเป็นการรูดซิปนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมฝึกทักษะมีหอชมพู่นะคะ มุม มุมสัมพันธ์นะคะ ให้เขาได้ใช้ให้เขาได้ฝึกนะคะ เด็กๆก็ชอบนะคะที่จะได้ฝึก แต่ละกิจกรรมค่ะ เขาก็จะได้ฝึกเอามาประกอบกันให้เป็นรูปร่างรูปทรงนะคะ นี่ก็จะเป็นกระดิ่งให้สัญญาณนะคะ เป็นกระดิ่งเรนโบว์นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลงานของเด็กๆค่ะ คุณครูก็จะนำมาติดให้เขาได้ชื่นชมผลงานของตัวเอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของนะคะ มุมบล็อกนะคะ มุมบล็อกเวลา เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วคุณครูก็จะให้มาเล่นบล็อกนะคะบล็อกไม่ได้คุณครูไม่ได้เอามาไว้เยอะนะคะ เพราะว่าให้เด็กๆได้ฝึกการรอคอย เพื่อนเล่นเสร็จแล้วก็จะมาเล่นต่อนะคะ ไม่มีการแย่งกันค่ะ ก็จะรู้จักการรอคอย เวลาเล่นเสร็จแล้วก็เก็บของให้เข้าที่ค่ะ สำหรับมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมเกี่ยวกับเก็บที่นอนกระเป๋าสัมภาระของตัวเองนะคะ แต่ละช่องนะคะคุณครูก็จะมีรูปของนักเรียนติดอยู่นะคะ เพื่อให้เขาได้รู้ว่า อ่าของตัวเองเนี่ยต้องมาเก็บตรงนี้นะ สัมภาระตัวเองต้องมาเก็บให้เรียบร้อยให้เข้าที่นะคะ เด็กๆจะไม่มีการวางกระเป๋าหรือว่าที่นอน ตามพื้นนะคะ เพื่อเป็นการฝึกให้เด็กๆใช้ทักษะชีวิต แล้วก็คุณครูก็จะมียานะคะ เวลาเด็กๆไม่สบายเป็นไข้คุณครูก็จะเตรียมยาไว้ให้นะคะ สำหรับมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมเกี่ยวกับนิทานนะคะ คุณครูก็จะอ่านนิทานให้เด็กให้เด็กๆฟังก่อนทำกิจกรรมทุกวันค่ะ ก็จะมีสื่อผลงานของตัวเองนะคะ มาติดให้เด็กๆได้ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะอ่านนิทาน แล้วก็จะมีผลงานของเด็กๆนี่ก็จะเป็นรางวัลที่เด็กๆได้นะคะ ในการแข่งกีฬารอบที่ผ่านมาค่ะ รางวัลชนะเลิศนะคะ ผสมชักเกยอร์แล้วก็เตะบอลเข้าประตูค่ะ นี่ก็จะเป็น ธุรการชั้นเรียนนะคะ ก็จะมีแฟ้มผลงานนักเรียนนะคะ แล้วก็นี่ข้อมูลของนักเรียนแต่ละบุคคล สมุดรายงานประจำตัวของนักเรียนนะคะ นี่ก็จะเป็นผลงานด้านบนก็จะเป็นการฝึกทักษะภาษาอังกฤษค่ะ ให้เด็กๆได้ฝึกท่องโฟนิกนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะเก้าอี้ของเด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะช่วยกันดูแลสมบัติของส่วนรวมนะคะ เวลาใช้งานเสร็จแล้วก็จะเก็บเก้าอี้ให้เข้าที่ โต๊ะเก้าอี้เขาจะไม่มีการขีดเขียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าคุณครูฝึกให้เขาได้ดูแลสมบัติของส่วนรวมค่ะสำหรับ ดิฉันนางสาวนวนันท์ ธงอาสาขอจบการนำเสนอชั้นเรียนเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ